ท่านรองผู้ว่าการจังหวัดทั้งสองท่านท่านหัวหน้าส่วนราชการประจำจังหวัดระยอง พี่น้องประชาชนภาคเอกชนของส่วนท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นท่านนายกเทศมนตรีท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลในพื้นที่จังหวัดระยองเราทราบกันดีอยู่แล้วว่าในรอบ100 ปี ครับอันนี้ก็ถือเป็นการรวมน้ำใจของพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดระยองทั้ง8อำเภอทุกหน่วยงานระยองไปสู่ภาคใต้ครับเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนคนไทยด้วยกันได้บรรเทา เบื้องต้น เป็นการบรรเทาเรื่องเบื้องต้น
ค่ะเรียนเชิญท่านได้ นะคะมอบกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดระยองเป็นลำดับแรกค่ะหลังจากนั้นจะได้เรียนเชิญนะคะหน่วยงานภาครัฐที่มาลงทะเบียนในวันนี้ได้ ร่วม กระเป๋ากันน้ำนะคะและอาหารแห้งค่ะ ได้เตรียมความพร้อมค่ะจะเป็นคณะท่านอัยการจังหวัดระยองนะคะท่านจะเป็นลำดับต่อไปนะคะขออนุญาต เชิญท่านเตรียมความพร้อมนะคะ
เรียบ
ยังชีพ100ถุงและน้ำดื่มจำนวน 3,000 ขวดมามอบให้กับทางศูนย์ของเราค่ะ สภาประชาชนและโครงการ Water City ระยองค่ะนำเสื้อคุณออนแพมเพิร์สนะคะรวมถึงบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแล้วก็ยาสามัญประจำบ้านมามอบให้ในวันนี้นะคะลำดับต่อไป
เรียบร้อยครับ
ขอบคุณสำหรับโอกาสนี้นะคะ
โอเค
ขอบพระคุณสโมสร
มายังไง
ขอบพระคุณสำนักงานทรัพย์นะคะใน
นายอำเภอสกล
การช่วยเหลือ พี่น้องผู้ได้รับผลกระทบนะคะ ค่ะและจะต่อด้วยหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จังหวัดระยองเตรียมความพร้อมนะคะสำหรับ GPSC นำน้ำดื่ม 3,000 ขวดบริจาคนะคะจำนวน
เรียบร้อยครับ
21,800 บาทมามอบให้ในวันนี้ค่ะ ลำดับต่อไปเตรียมความพร้อมนะคะท่านใดที่นำของมามอบให้นะคะตั้งไว้ที่โต๊ะเองก็ดีหรือว่าอยู่บริเวณโดยรอบสำนักงานนะคะท่านผู้ว่าได้จะเดินไปรับอาหารแห้งและของใช้มามอบให้กับทางศูนย์ในวันนี้ค่ะ
โอเค โอเค
ลำดับต่อไป
คือวันนี้จังหวัดระยองเรานะครับเปิดตั้งศูนย์ รับบริจาค สิ่งที่จำเป็นพวกอุปโภคบริโภคน้ำดื่มยารักษาโรคเสื้อผ้าบางส่วนนะครับเพื่อส่งไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดในพื้นที่ภาคใต้นะครับ ถือเป็นการรวมน้ำใจจากคนระยองทั้ง 8 อำเภอทุกภาคส่วนไม่ว่าภาคราชการภาคเอกชนพ่อค้าประชาชนทั้งหมดนะครับแล้วก็ยังมีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นท่านนายกเทศมนตรีท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลและพี่น้องประชาชนทั้งหมดนะครับ คือเราไม่เลือกอะไรทั้งนั้นถือว่าเป็นน้ำใจจากคนระยองทุกภาคส่วนนะครับส่งไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนวันนี้เราก็เน้นสิ่งที่จำเป็นในการบริโภคในชีวิตประจำวันก่อนในเบื้องต้นนะครับกับพวกยารักษาโรคยาทากันยุง เสื้อผ้าบางส่วน แล้วก็อาหารแห้ง แล้วก็ที่รับประทานได้เลยต่างๆโดยเฉพาะน้ำดื่มวันนี้ก็ทยอยเราก็เปิดศูนย์ทั้งหมด ที่ศูนย์หลักอยู่ที่ศูนย์ราชการจังหวัดระยองแล้วก็ที่ว่าการอำเภอทั้ง8แห่งที่ทำการเทศบาลที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับแล้วก็มีภาคเอกชนเขาตั้งจุดรับที่เซ็นทรัลวันนี้ก็มีภาคเอกชนในพื้นที่จังหวัดระยองหลากหลายร่วมกันบริจาคเราเปิดทยอยศูนย์วัดตั้งแต่วันนี้ เริ่มตั้งแต่ 8:30 นถึง 4:30 นทุกวันนะครับไม่มีวันหยุดท่านบริจาคได้หมดทั้งจะเป็นสิ่งของเป็นเงินเป็นอะไรต่างๆก็ขอเชิญชวนในโอกาสนี้ถือว่าในนามจังหวัดระยองขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดระยองนะครับร่วมกันบริจาค ถือว่าเป็นการแสดงน้ำใจต่อพี่น้องประชาชนภาคใต้นะครับเป็นคนไทยด้วยกันครับ ผมในฐานะผู้ว่าการจังหวัดระยองและพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดระยอง ทุกภาคส่วนนะครับขอส่งกำลังใจให้พี่น้องประชาชนภาคใต้ที่ประสบปัญหาอุทกภัยได้ตั้งสติแล้วก็ใจเย็นๆนิดนึงตอนนี้หน่วยราชการหลายหน่วยพยายามแล้วก็ภาคเอกชนพยายามช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับอันนี้เป็นภัยธรรมชาติซึ่งไม่มีใครคาดคิดไม่มีทุกคนไม่อยากให้เกิดความสูญเสียอันนี้มันเกิดขึ้นมาแล้วเราต้องหาวิธีช่วยให้เบาบางท่านใจเย็นนิดนึงรัฐบาลส่วนราชการต่างๆภาคเอกชนก็พยายามร่วมมือร่วมแรงใจกันถือเป็นความรักสามัคคีของพี่น้องคนไทยครับ